สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคนค่ะค่ะมื้อนี้น้องปุ๋ยปทุมราช Channel พามาพบมาพ้อพี่น้องอีกแล้วนะคะมื้อนี้สิมาคอนลำมันค่ะพี่น้อง ลำมันค่ะ นี่ เขาก็สิได้คอนกันนะคะ โอ้ฮ้อนแดดเอาพี่น้อง เอาฝนบ่แนวใดเนาะ ค่ะมื้อนี้มากับแม่ค่ะ
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
มากับแม่ค่ะ
ฮ้อนแล้วมีไงแล้ว
หอนแล้วเมียแล้วแล้วว่าพี่น้อง
โอ้ย เอาสิว่างไปจังไดละบาดอีของเจ้าของว่างลงมาทางตัว
ก็เอาพอประมาณค่ะ เอาประมาณ นิ้วหนึ่งสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วนี่แหละพี่น้อง อันนี้มันอีแดงค่ะ โอ้ว่าพีชมันอีเหลียง
เดี๋ยวนี้ไป
<laughs> อีเหลืองจ้า มาเฮ็ดแข่งกันแม่
โอ้ยบ่เฮ็ดแข่งผู้ใดล่ะเมียล่ะ
วิถีชีวิตค่ะ ลูกสาวไห้สาวสวนค่ะสาวไห้มันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังไดค่ะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินพี่น้องก็ต้องอดทนเอาค่ะ เฮ็ดยามนี่ล่ะ เดือนเมษาหนาแล้งพี่น้อง ใส่แห้งขาเอาพี่น้องเครื่องทุนแรงก็บ่มีดอก หน้าแลหน้าดำเบิดพี่น้อง โอ้ย กูอยู่ห้องแอร์เนาะ
บาดนี้ไผสิไปเสียบซอย
<laughs>
อุ้ยไปทำงาน
ฮะ
ไผสิไปเสียบซอย
จ้าง
โอ้ยจ้าง
โอ้ยก็เฮ็ดไปนี่แล้ว
จ้างเขาก็บ่ไปละมันไกล โอ้
อุ้ยลำตัวนี้เด้ลำแบบใหญ่พี่น้อง
น่ะ
ฟ้าร้อง นี่เห็นฟ้าห้องบ่ค่ะ
เออ
<laughs> มันบ่ตกมันห้องซื่อๆ
บ่ตกยังไงมันตกมาเนี่ย
มันห้องซื่อๆมันตกทางอื่น
ทั้งอื่นจะเล่นไหลยาวๆมาอยู่ แต่ทางนี้พวกนี้ หนังมันตกเนี่ย ตากับตา แต่ว่าบ่แห้งแต่ว่าก็ตก
<laughs> บอกคือลิเกนี่
โทรศัพท์แม่ก็บ่ทันได้ปิด
เด้อมาเฮ็ดเปียกซอยปุ๋ยค่ะพี่น้อง วันหยุดนะคะ วันหยุดวันอาทิตย์นะคะ พี่น้อง วันอาทิตย์ที่ 25 ค่ะ 25 เมษายน 2564 ค่ะพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดเวียกซอยกันค่ะ เล็กๆน้อยๆค่ะ เฮ็ดซอยพ่อซอยแม่เนาะช่วง3วันหยุดค่ะพี่น้อง ตัดลำมัน เมื่อวานนี่กับ ไปอันนี้ขนฝุ่นแกฝุ่นค่ะ นี่ไปเลยคอนลำมัน เตรียมไว้ค่ะพี่น้อง ลำมันก็อึดอึดกับจังบาเล่มเอาค่ะ พี่น้องเฮ็ดอยู่บ่ค่ะให้มัน ฝนตกพี่น้อง ตะกี้นี่ อันนี้อยู่ออกค่ะต้องอยู่ออก ไปเฮ็ดได้สองอย่าง เฮ็ดไปทางหน้าก็ได้ อ่ะอันนี้เด้ไปทางหน้าค่ะ ส่วนผู้ใดอยากมาถอยหลังให้จับจังซี่ นี่ค่ะถอยหลัง นี่มันพันธุ์อีเหลืองค่ะ ภาษาไทยเขาเอิ้นพันธุ์อิหยังก็แม่
บ่จักระยองเก้าคือหยังบ่จักนี่ก็
โอ้ระยอง9ค่ะ แต่ว่าภาษาปุ๋ยเอิ้นอีเหลือง หัวดีๆหัวใหญ่หัวดกค่ะ เกษตรกรยุคใหม่นะคะ ใส่มันสำปะหลังค่ะ พันธุ์ระยอง9ผู้ใดสนอกสนใจให้มาเอาลำมันนำปุ๋ยปทุมราชได้เด้อค่ะ <laughs> เอาไปปลูกลองเบิง พอได้เฮ็ดพันธุ์ไปปลูกส้มหัวลองเบิงพี่น้อง หัวดีหัวดกนี่บ่ ผู้ลางคนว่าปลูกมันได้ดีกว่าปลูกข้าวว่าซั่นว่า แม่นอยู่ ปุ๋ยก็เห็นดีด้วย แต่ว่ามันนี่มันก็ต้องเอาใจใส่ดูแลแหน่จักหน่อยค่ะ ต้องใส่ใจนำนะพี่น้อง ใส่ใจมันเป็นจั่งใดบัดติ เริ่มแรกเนาะก็ แล้ว เฮาได้ลำมันมาเฮาก็ อันคันพันธุ์ระยองเก่านี่ มันบ่ทนปุ๋ยว่า แต่ว่าหัวมันดี แต่ว่าลำมันจั่งซี้นะ พยายามเฮาเก็บเฮากู้มันเอาไว้บ่ดีก็ขึ้นราจั่งซี้ เกิดราแหน่ เหี่ยวแห้งแหน่จั่งซี้นะ แบบว่ามันบ่ทนแดดทนฝน บ่ทนแดดทนฝน ทนแดดทนฝน ทนร้อน ทนแดดทนฝน ทนลมหนาวจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าเขาผัดว่าน้ำหนักมันดี คันรักษาได้แบบว่าเอา พยายามเฮามัดไว้จุ่มไว้จั่งซี้ เฮาก็อย่ามัดใส่หลาย อยู่ในอันในมัดหนึ่งอะนะอย่าใส่ลำมันหลายใส่ไว้จัก10จัก20 30นี่สูงสุดแล้วค่ะ30ลำจั่งซี้ในต่อมัดหนึ่งอะนะค่ะ มันก็สิบ่ได้อับชื้น มันก็ อากาศก็สิถ่ายเทสะดวกบัดรากมันนี่ บัดยามเราชำไว้ เราก็ต้องเอาดินถมถมถมรากมันไว้นำแหน่จักหน่อย ตอนเราเก็บเกี่ยวผลผลิตที่อัน หลังจากเราเอา
อืมให้หนอหอม
หัวมันไปขายนะพี่น้องเราก็เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ ในปีต่อๆไป เป็นงวดเป็น งวดเป็นสุดเป็นสุดไปอยู่พี่น้อง ต้นมันสิบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าหัวมันดี บัดนี้ปลูกแล้วก็บ่แล้วเด้ ก่อนสิปลูกนี่ก็ต้องไถ หว่านขี้ฝุ่น ฝุ่นรองพื้นใส่ขี้ไก่แหน่ ใส่ปุ๋ยแหน่ จั่งซี้ ใส่ปุ๋ย
เฮ็ดนามันก็บ่ได้ไร่ละหมื่นอันนี้มันตกอยู่ไร่ละหมื่น
ได้อยู่เด้พี่น้องนี่ไร่ละหมื่น เฮ็ด
นี่ไร่กว่าก็ได้13,000พุ่นนี่
หมื่นกว่าๆพู้นพี่น้อง คันมันงามแฮ่งสิได้สองไร่หนึ่ง 20,000พู้น
บ่ได้พอจ้างซ้ำ
อันนี้
แฮ่งปลูกบ่ได้
ตามมีตามเกิดค่ะ
ปลูกบ่ได้พัว
บ่ค่อยได้มีเวลาเบิ่งแยงปานใดหุ่นก็บ่ได้เอา บาดนี้อัน ปลูกแล้วจั่งใดบัดติบัดบัดอันนี้ เสียบละบาดเสียบผู้ลางคนนี่เสียบ แนวนี้นะพี่น้อง เสียบ นี่เราก็ต้องสังเกตตามันนำ ว่าตามันสิหงายขึ้นบ่คันบางคนเสียบจั่งซี้มันบ่เกิด มันเกิดได้ มันเกิดอยู่หม้องตานี่มันก็บ่ใหญ่ มันต้องเอาให้มันลงให้มันถูกทาง ให้ตามันหงายขึ้น เสียบลงดินจั่งซี้ เสียบแล้วก็บ่แล้ว
อ้าวมันคือ
เสียบแล้วละบานที่นี่มันก็สิหุ่นเกิดได้บาด เกิดก็ต้องเอาหุ่นอีก หุ่นมันคือหยังอยู่ที่พี่น้องคือหญ้าน่ะนะหญ้าที่ขึ้น น้ำคลองมันน่ะน้ำร่องมันน่ะ
คนก็หยอดปุ๋ยอีกคนก็ฉีดปุ๋ย
ต้องหยอดปุ๋ยอีกบาดนี้หยอดปุ๋ยนั่นหยอดปุ๋ยใส่เหงาอะนะบ่แม่นปุ๋ยรองพื้นอันปุ๋ยรองพื้นนั่นหว่านขี้ไก่แล้วก็หว่านปุ๋ยไปนำดินก่อนสิยกร่องนะพี่น้อง บาดนี้ต้นนี้นี่หยอดปุ๋ยใส่อันนั้นอีกเด้นี่ถ้า สมมติว่ามันเกิดแล้ว จักหน่อยก็ หยอดปุ๋ยใส่เหงามันได้บัด เร่ง การเจริญเติบโต นี่จ้ะพี่น้อง คอตั้งแต่ซ้ำนี่จ้ะ หลายเติบอยู่ค่ะพอดีแตกหนึ่งนี่ล่ะ ค่ะจังใดก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปุ๋ยปทุมราชด้วยนะคะค่ะมื้อนี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปสักก่อนเนาะ ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง <laughs> เต็มที่ค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ